สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิว by ฮอนเองครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาเพื่อนๆ มาแกะกล่องอะไหล่นะครับ นี่ เป็นกล่องอะไหล่เจ้า Yamaha Mate 100นะครับ หรือ Y100 นะครับ เราซื้ออะไหล่มาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เราจะได้อะไรบ้าง แล้ว สีนะครับ สีที่เราสั่งไปนะครับ มันจะตรงกับ สีของรถหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ผมก็สั่งเป็นสีน้ำเงินไปนะ สีน้ำเงินแบบเนี้ย นี่ สีน้ำเงินแบบนี้ไป แต่ไม่รู้ว่า สีมันจะมาตรงกันหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับ มาเล็กยกเข้าไป
เข้าไป
ยกเข้าไปเลยครับ เอา โอ้โห ผมมีผู้ช่วยนะครับเนี่ย เอาเร็วอึ๊บโอ้โห
เข้าไป
เอาเข้าไปเลย
เข้าไป
ครับ เอาไปลากไปตรงนู้น
หัน
โอ้ยของพ่อจะแตกหมดไหมเนี่ย
แม่
เอาไปข้างในอีก ลากไป
ไปเลย
เอาไปเลย
โอ้
โอ้
คนจะตัด
ยังไง
นี่ไง
อะไร เอาเข้าไปอีก
ไปเลย
โอ้โอ้โห
ก็
เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ กล่องแรกนะครับ อันนี้ก็คือ
ยาง
ฝาครอบตัวถังนะครับ
ทำให้เรียบร้อย
เด็กหนู
สีน้ำเงินเข้ม
หาหนูนี่
Y46 ดูก่อน สีน้ำเงินเข้ม โอ้ จะเหมือนของเดิมไหมเอ่ย แกะทางไหน ได้เอ๋
ใช่
สีเหมือนไหม
สีมันใหม่เนาะ
สีไม่เหมือนเดิมอ่ะ มันออกน้ำเงิน แต่ของเรามันจะออกฟ้า
ของเรามันเก่าแดดแล้วไงซีดแดดแล้วมันก็ออกฟ้าสิสีเดิมเขาอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้
ขอหน่อย ขอหน่อย
โอเค โอ้อันนี้เป็นชุดสีของเทียมนะ
วาง
ไม่ใช่ของแท้
มันสกปรกไหมลูก
นี่
แต่ไว้ตรงไหน
เอาไปไว้ข้างบนห้อง
นี่ ก็เงานะครับ แต่ก็มีรอยหน่อย ตรงนี้ก็มีรอยแต่ไม่เป็นไรอันนี้น่าจะติดสติ๊กเกอร์ครับ ไม่แตะ อันหนึ่ง
เชมบิว
ไงเจอแล้ว หัว
อันนี้ฝั่งซ้าย ฝั่งที่มี รูกุญแจใส่ น็อต ก็ สภาพสวยครับ ประกบกัน ได้แล้วหนึ่งชุด
เอ๊ะ ไม่ได้ตรงนี้
ต่อไป
เอ๊ะ
อันนี้เป็นกล่อง
ไหนอะ
อันนี้กล่องชุดไฟท้าย
ไหนอะ แม่อยู่ตรงนั้น โอ้
โอ้ สวยครับ
โอ้ เห็นไหม
นี่ สวยสวย
อะไรเห็นไหม
แถมหลอดไฟมาให้ด้วย ไฟ เบรกแถมหลอดไฟมานะครับ
เอามา
แต่ว่าไฟเลี้ยว
เอามาเอา
ไม่แน่ใจไฟเลี้ยวก็มีมาให้ครับ มีหลอดมาให้ด้วย โอ้ สวย ของเทียมเหมือนกันครับ ไม่ใช่ของแท้ ต่อไป อันนี้อะไรเอ่ย นี่ก่อน อันนี้ปลอกแฮนด์ ปลอกแฮนด์ แต่ว่า มันไม่นิ่มนะ ไม่เหมือนของแท้ ไม่นิ่ม อันนี้มันจะแข็งๆหน่อยนะครับ แล้วก็ ร่องตัวนี้รู้สึกว่ามันจะเสี้ยวเส้นๆมันจะเส้นเล็กไป ถ้าของ แท้มันน่าจะนิ่มกว่านี้นะ แล้วก็โตกว่านี้ นี่นะครับ ไอ้เส้นร่องๆตรงนี้นะครับ มันจะเล็ก ต่อไปเป็น ประกับแฮนด์ ฝั่งซ้าย สวิตช์แฮนด์ฝั่งซ้าย สวิตช์แฮนด์ นี่ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ของเทียมเหมือนกัน ตัวนี้มันจะลอกๆนะครับ ไอ ตัวสัญลักษณ์นี่นะ มันบางๆอ่ะ สีไม่เข้ม อันนี้ก็ สวิตช์แฮนด์ฝั่งขวา นี่ ฝั่งขวาครับ ของเทียมเหมือนกัน ก็มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ ฝั่งขวามือ นี่นะครับ มีสวิตช์เปิดปิดไฟ ราคาน่าจะอันละ200นะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็นี่ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวข้างหน้า ข้างซ้าย ข้างขวา ต่อไป อันนี้หน้ากากตัวล่าง นี่ โอ้ สีเดียวกันครับ โอ้ สีเดียวกันเลย หน้ากากตัวล่าง ผมว่ารถผมถ้าสั่งซื้อต้องสีน้ำเงินแน่เลย เอ้ย ต้องสีฟ้าแน่เลย ที่แรกเข้าใจเป็น สีน้ำเงินนะ ในเล่มมันบอกว่าสีน้ำเงินอะแต่รู้สึกมันเข้มอะ สีน้ำเงินเข้ม ผมเข้าใจว่าน่าจะต้องสั่งเป็นสีฟ้า ครอบแฮนด์ตัวล่าง อันนี้เขาเขียนว่าเป็นสีน้ำเงิน Y46 นะครับ อันนี้ อ๋อ กระเป๋า ข้อกระเป๋านะครับ แต่เขาเขียนไว้ว่า power scoop แกะดูก่อน ดูก่อนนะครับ แถมสติกเกอร์มาด้วย power scoop นี่ฝั่งขวา สวยครับ
เมื่อกี้หนูไปปั่นจักรยานแล้วมันขึ้นมาเลยอ่ะ
สวยๆ
ใช่
สติกเกอร์
ครับ
ฝั่งซ้าย ก็สวยครับ ไม่มีรอย น่าจะหนาอยู่นะฮะ ตัวนี้นะครับ อันนี้ ครอบแต่ ครอบแต่ครับ งานไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ สี คล้ายๆเป็นฟอง สีคล้ายๆเป็นฟอง ตรงนี้ก็ติดโลโก้ ไม่เท่าไหร่ ไม่ซีเรียส แต่ว่าตรงนี้ก็
มาเล่นมาเล่นครับเล็กๆมาลองนี่สิ
มีเป็นฟองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราใส่ตะกร้าข้างหน้าก็อาจจะ
เล็ก
เนียนๆไปนะครับ
ยังไง ลองแกะซิลองแกะซิ
อ้าว ชิ้นสุดท้าย บังโคลน โอ้ หนาๆเลยครับ ของเทียมครับ ชิ้นสุดท้ายครับ บังลม ที่แรกบอกบังโคลนไม่ใช่ครับ บังลม ครอบแต่ก็จะอยู่ตรงนี้ ครอบแตรอยู่ตรงนี้ นี่ นี่นะครับ โอเค ก็ ฝาก ติดตามผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดต สถานะการปั้นรถยามาฮ่าเมท100ไปเรื่อยๆนะครับ ก็หากชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ